สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดรูปเบลล่ากันต่อนะคะ ให้เสร็จสิ้นสวยงามนะคะ เพราะว่าครูปูยังใส่แสงเงาไม่เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาวาดต่อให้ดูนะคะ แล้วก็มี FC ขอมานะคะ บอกว่าให้ครูปูร้องเพลงด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ ถือว่าเป็นของแถมก็แล้วกันนะคะ ครูก็จะมา โอ้ดินสอหักขอไป <laughs> คือครูปูก็จะมาร้องเพลงให้ฟังกันด้วยนะคะ ชื่อเพลงบุพเพสันนิวาสนะคะของพี่แจ้นะคะ อาจจะไม่ใช่ เป็นเพลงในละครบุพเพสันนิวาสนะคะ แต่เป็นเพลงที่ครูปูชอบร้องตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เอาละค่ะครูจะมาร้องเพลงให้ฟังกันด้วยนะคะ ก็มาเริ่มร้องกันเลยนะคะ วาดไป ร้องไปนะคะ เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาส ที่ประสานความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรม เรื่อยไป ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน บุพเพยังสรรประสบ ให้ได้พบศพรักกันได้ ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบัง กันไว้ รักยังได้ บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มี พรมแดน รักไม่มี ศาสนา แม้ใคร บุญญา ได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนโคทึกที่คึกพิโรธ ความรักฉะนั้นให้โทษ จะ ไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ไซ รักจึงได้ แรมรา เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะครูปูก็มาร้องเพลงบุพเพสันนิวาสให้เข้ากับละครบุพเพสันนิวาสนะคะ ชื่อเหมือนกันนะคะครูปูก็จะมา วาดกันต่อนะคะ คือ ขอมาเล่าประสบการณ์หน่อยค่ะ สมัยตอนที่เรียนนะคะ เรียนมัธยมเนี่ย พออาจารย์สอนวิชาภาษาไทยเสร็จนะคะ ก็จะเหลือเวลา 20 นาทีนะคะ อาจารย์ก็จะบอกว่า ใครร้องเพลงเพราะที่สุดในห้องออกมาร้องเพลงให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็บอกว่าจุฑามาศจุฑามาศครับ จุฑามาศค่ะ จุฑามาศ โอ้ my god ครู <laughs> ร้องเพลงเป็นนักร้องประจำห้องแล้วเหรอคะครูปูก็จะต้องออกมาร้องเพลงหน้าชั้นเรียนนะคะ ให้ คุณครูกับเพื่อนฟังนะคะ สมัยเรียนมัธยม ชั้นม.1 นะคะ ชั้นม.1 ม.2 นี่แหละค่ะ ก็จะออกมาร้องเพลงให้เพื่อนฟัง หรือว่าไปที่ไหนนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนออกไปร้องเพลงนะคะ อย่างไปฝึกสอนที่โรงเรียนราชผาติการามนะคะ สมัยเรียนวิไลครูสวนดุสิตนะคะ พอเป็นวันที่ฝึกสอนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่า อ้าว ใครร้องเพลงเพราะออกมาร้องเพลง อันนี้นะคะ เขาพูดกันนะคะ ครูปูไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองร้องเพลงได้ดีขนาดนั้น แต่ก็เป็นคนชอบร้องเพลงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นสิ่งที่รักเหมือนกับการวาดรูปนี่แหละค่ะ ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็เป็นประสบการณ์นะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาวาดกันต่อนะคะครูปู คืออันนี้ครูปูลง ด้วย paper stamp ไว้ใช่ไหมคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ ก็มาเล่าประสบการณ์นะคะในอดีตนะคะ เล่าไปวาดไปนะคะ ก็เป็นคำขอของ FC นะคะ บอกว่าให้ครูปูร้องเพลงไปด้วยนะคะ พอดีเข้ากับ เรื่องพอดีนะคะครูปูก็เลยมาร้องเพลงบุพเพสันนิวาสนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่เพลงใน เป็นเพลงประกอบละครนะคะ อันนี้ครูปูจะวาดให้ดูเหมือนกับว่าเรา ติ๊กไปแบบนี้มันจะง่ายขึ้นนะคะ แล้วเรามาใส่ลายดอกนะคะ ใส่เกสรก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กลีบดอกมันจะง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะเข้มด้วยนะคะ แล้วอันนี้ครูปูจะใส่รายละเอียดให้ดูกันนะคะ ก็เป็นสร้อยคอนะคะ คือครูปูว่าจากคลิปที่แล้วนะคะ ครูปูก็ต้องปรับแต่งจากข้างนอกนะคะ เพื่อให้ออกมาเหมือนที่สุดนะคะ เพราะว่าการวาดในคลิปนะคะ มันต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยนะคะ หวังว่าครูปูจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะอยากวาดรูปกันนะคะ วาดภาพคนเหมือนไม่ตีสเกลนะคะ ลองไปดูในคลิปที่ครูปูได้แนะนำไปนะคะ คือเราจะต้องฝึกเส้นอันดับแรกด้วยนะคะ ฝึกเส้นของเราให้เกิดความเชี่ยวชาญคล่องแคล่วก่อนนะคะ อันนี้ครูปูสาธิตวิธีการทำดอกไม้ให้ดูกันนะคะ ว่าเราจะทำดอกไม้ยังไง แล้วก็คือถ้าเรามาทำกลีบดอกมันอาจจะเฉได้ เราก็ทำวงกลมไว้ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ เทคนิคไม่ใช่เคล็ดลับนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครูปูคิดว่าเราจะทำยังไงนะ ถึงจะวาดรูปดอกไม้นะคะ แล้วถ้าเกิดมันเข้มไปนะคะ เราก็สามารถใช้ยางลบดินน้ำมันนะคะ จุ่มออกก็ได้เห็นไหมคะ มันจะจางลงทันทีนะคะ มันจะไม่เข้มนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช่ไหมคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ถ้าใกล้กันไปก็ลบออกหน่อยนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนมาตรงนี้หน่อยนะคะ จะได้ห่างออกมานะคะ นี่เห็นไหมคะ คือเราใช้วิธีการวาดลายผ้าสไบนะคะ แบบเราต้องใช้ความคิดด้วยนะคะ ว่าเราจะใช้เทคนิคยังไงดีให้ออกมาง่ายนะคะ ก็จะเป็นกลีบดอกใช่ไหมคะ ถ้าเข้มไปก็ใช้ยางลบดินน้ำมันนะคะ จุ่มออกนะคะ จุ่มออกนะคะ เป็นลายผ้าสไบนะคะ วาดเกสรก่อนแล้วก็วาดกลีบดอกนะคะ ลงเข้มไปก่อนก็ได้ เพราะเราสามารถใช้จุ่มออกได้นะคะ ไม่งั้นเพราะว่าสีบีจะเข้มนะคะ โอเคค่ะ ก็ใช้แสงเงานะคะ แสงเงาช่วงคอนะคะ ตรงนี้จะเข้มนะคะ ออกสีเทานะคะ ไม่ใช่เข้มนะคะ แล้วเราก็ใช้ยางลบนี้ช่วยด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูปูไปซื้อ เดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์ต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นไค วิธีใส่นะยางลบนี้ คือจริงๆครูปูใช้ยางลบนี้นะคะ ดีมากราคาค่อนข้างสูงหน่อย แต่หาซื้อไส้ไม่ได้เลยนะคะ ครูปูก็เลยต้องซื้อแบบนี้มาก่อนนะคะ อันนี้ใส่ไส้เหมือนกับคัตเตอร์เลยค่ะ วิธีใส่ไส้นะคะ คล้ายกับคัตเตอร์เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีตรงนี้ กดเข้าไปเลยเนาะ เหมือนคัตเตอร์เนี่ยค่ะ ก็ซื้อราคา 26 บาทนะคะ เป็น refill นะคะ เป็นไส้ยางลบเนี่ยค่ะ ก็สามารถใส่ได้เหมือนคัตเตอร์เลยนะคะ ใส่คัตเตอร์ เอา ทางนี้ <laughs> ขอไว้ค่ะ ครู ทำไมมันไม่ลงล็อกสักทีนะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ แล้วครูปูก็จะ คือมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ครูปูก็จะหั่น โอ้ เหลือสั้นกุดนะคะ ใช้หั่นเลยนะคะ หั่นออกไปเปลืองยางลบนะ เพื่อให้มันสามารถลบส่วนได้ง่ายๆอ่ะ ก็เหลือนิดเดียวแล้วเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่แสงเงาผมนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มีเพลงแถมมานะคะ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> คือจริงๆแล้วก็เป็นคนชอบร้องเพลงด้วยค่ะ แต่ว่ามาทำช่องวาดรูปนะคะ ก็ FC ขอให้ร้องเพลงก็จริงๆก็โอเคค่ะ จัดไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงสไบนะคะ มีลายดอกนะคะ ตรงไหนแล้วก็ใช้ paper stump นะคะ วงไปก่อนเลยเนี่ย แล้วเราถึงจะมาใส่ดอกไม้ทีหลังนะคะ อันนี้ครูปูแนะนำวิธีเทคนิคไปแล้วนะคะ สร้อยนะคะ สร้อย เดี๋ยวลบตรงนี้หน่อยค่ะ ช่วงจมูกเงานะคะ ตรงนี้จะคลิปที่แล้วครูปูได้วาดไปแล้วนะคะ แต่ครูปูแต่งใหม่นะคะ เพื่อให้ออกมาเหมือนที่สุดนะคะ เพราะว่าวาดในคลิปนะคะ มันจะแบบต้องใช้เวลานะคะ ค่ะ เป็นภาพ นี้พอจะทำกันได้นะคะ ครูบุญแนะนำไปนะคะ ก็จะวาดไม่เสร็จในคลิปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ครูปูก็ จะวาดให้ดูนะคะ เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าครูปูจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปเหมือนกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ครูปูติดแฮชแท็กให้ตัวเองนะคะ ขอบคุณพรสวรรค์ที่ฉันมีนะคะ ทุกๆวันของฉันเป็นวันสำเร็จนะคะ ที่ครูปูพูดว่าทุกๆวันของฉันเป็นวันสำเร็จ เพราะไม่จำเป็นว่าเราต้องสำเร็จในสิ่งใหญ่นะคะ แค่เราทำสิ่งไหนเสร็จในแต่ละอย่างนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ แล้วจิตใต้สำนึกเราก็จะประทับไว้นะคะว่าเราทำอะไรได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งดีนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ ให้กับทุกคนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภาพคนเหมือนนะคะ แล้วก็ แฟชั่นดีไซน์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ